เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky นะครับผมหรือว่าแมวโชคดีนั่นเองนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเกมสล็อตโรมาของค่าย Joker Gaming นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็นำทุนมาสามร้อยรอบนี้ ขอมันจะ จวบจ้าบหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชม ขอจ้วงเบื้องสูงหน่อยแล้วกันนะโรมามา ขอไม่อยู่นานนะผมเดี๋ยวโดนมันนวดอีกนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเราต้อง รีบโกยและรีบเพ่นให้ไวที่สุด เท่าที่จะทำได้เลยแล้วกัน เพ่นให้ไวไปให้เร็วครับ ถอยให้เป็นเย็นให้พอ ขอลืมลืม บิ๊กวินสักสามที หยอกหยอกทีเดียวก็โอเคแล้วนะขอแค่มา เบ็ดเราค่อนข้างจะแรงนะท่านผู้ชมอะ ต้องใจเย็นกันหน่อย ขอจ้วงเดียวอะ จ้วงเดียวได้ไปเลยได้ปะ super win มาเลยโอ้โห เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย หมับทีนึง หมับทีนึง ทีเดียว free spin ยังไม่เห็นเลยนะ อะไรเนี่ยทอนทีละห้าเนี่ย ใช่เหรอวะ ไม่ใช่แล้วแปลกๆแล้วอันนี้แปลกๆแล้ว อือหือ อย่างกล้านอยู่นะ งานยังหยาบอ่ะตอนนี้บอกเลย สักที ขอสวยๆเน้นๆ ทีเดียวไป ออโต้ไปก่อนเลยสิบหมุน ไหวไหมไม่รู้ว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน แต่ตอนนี้ ตอนนี้ โอเคครับ free spin มา free spin แรกสักที แต่ตอนนี้เรากำลังจะเจ๊งม่องเท่งนะท่านผู้ชม ขอเต็มกระดานทีหนึ่ง โอ้โห โอ้โหบอกเลยว่าหยาบ หยาบสุด เท่าที่เคยปั้นมาแล้ว โอ้มันไม่เป็นใจเราเลยว่ะ ดูดิท่านผู้ชม คือลายมันไม่เป็นใจเลยไม่รู้จะปั้นยังไงเหมือนกันนะ แบบนี้ สู้ค่อนข้างจะยากครับ มารอมารอของจริง คลิกสุดท้ายน่าจะไม่ได้ไปต่อ นี่ไง รู้อนาคตแล้ว โอ้โหแต่โลมามันก็แข็งโป๊กเกิน นะท่านผู้ชม ผมว่า ต้องเปิดโหมดก๊อตว่ะคลิปหน้า เดี๋ยวรู้เลย
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน